ขอวิธีทำให้อีหม่านเข้มแข็งมากๆหน่อยครับอาจารย์
ครับ
โอ้คำถามสั้นมากนะแต่ไม่รู้ว่าทำยากเปล่า
ก็ คือถ้าทำมันไม่ยากฮะ แต่ที่ยากคือไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ
ผมจำ อิหม่ามของฮารอมมักกะ แกบอกว่า ถ้าหากว่า มุสลิมเราเนี่ย ท่องกุรอานเพียงวันละหนึ่งอายะห์
หนึ่งอายะ
1 ปีเนี่ย ไปดูซิว่า360กว่าอายะเนี่ยมันไปถึงยุสไหน ไปดูสิ
360
ทีนี้ เอาง่ายๆเลยว่าได้หลายยุสอะ
บาการอก็286
อะไรอิมรอนไปชนกับไปชนนู่นน่ะ
อาลิมรอนเลยใช่
ใช่ ที่ผมกำลังพูดอย่างนี้คือถ้าทำ วันละหนึ่งอายะแต่ถ้าไม่ทำเนี่ยให้ผ่าน10 ปีเดี๋ยว เราก็ได้ที่เดิม
ครับ
กำลังบอกว่าคำตอบต่อจากนี้ไปเนี่ยผมไปเอาคำตอบของเชคบินบาสมา ว่าสิ่งที่มันจะเป็นตักวียะตุลอีมาน สิ่งที่มันจะเพิ่มพูน ทำให้ตักวียะเนี่ยแปลว่าให้อีมานแข็งแกร่ง อีมานต่ออัลลอฮ์และวันอาคิเราะห์แข็งแกร่งเนี่ย ต้องทำยังไง พี่น้องที่ถามนะ ลองดูคำตอบของ มหาปราชญ์ อิบนุบาสรอฮิมะฮุลลอฮ์
อืม
ที่ท่านถือว่า เป็น บุคคลที่ หนึ่งเป็นหนึ่งในปราชญ์ที่เป็นมารยะ ที่เป็นที่กลับในหลายๆปัญหา
ครับ
ที่ท่านวินิจฉัยไว้ เพราะว่า สิ่งที่ท่านได้เอามาตอบนั้นก็คือสิ่งที่มาจากกุรอาน หะดีษ และเป็นสิ่งที่เป็นหลักการ เพราะว่าท่านเป็นคนที่ เรายอมรับกันแล้วว่าถือว่าเป็น ปราชญ์ที่มีความชำนาญ ท่านตอบอย่างนี้ครับ หนึ่ง ตะดับบุรุลกุรอาน วัลอินายะบิกิรออะติฮาวัลอิกซาร์มินซาลิก ให้ พิจารณาอัลกุรอาน
อืม
ตะดับบุรแปลว่าใคร่ครวญ เวลาอ่านกุรอานเนี่ย ถ้าท่านอยากจะเพิ่มอีหม่านนะ อ่านแล้ว ให้มีการใคร่ครวญ ดู ในความหมาย ดูใน สิ่งที่เป็นอะไรครับเป็นบทเรียนเพราะในกุรอาน มีทั้งสิ่งที่เป็นเรื่องราวที่สำคัญ เรื่องราวของวันอาคิเราะห์ของสวรรค์ของนรก สิ่งที่มันเป็นพระนามและคุณลักษณะของอัลลอฮ์ เรื่องราวเกี่ยวกับรอซูลและประชาชาติก่อนๆ แน่นอนที่สุดใครก็ตามเขาบอกว่าใครก็ตามที่ฟามันตะดับบรัลกุรอานกอวียอีมานุ ใครก็ตามที่ใคร่ครวญพินิจพิเคราะห์อัลกุรอาน อีมานของเขาจะแข็งแกร่งวัสตะกอมาละฮุดีนและศาสนาเขานั้นจะมั่นคง
อืม
ข้อที่หนึ่ง แปลว่า สิ่งที่จะนำเราไปสู่การพัฒนาอีหม่านต้องใกล้ชิดกุรอานครับ ใกล้ชิดกุรอานประเภทอ่าน ศึกษาใคร่ครวญ เพราะในกุรอาน มันคือเรื่องของเรา กุรอานคือเรื่องราวที่สะท้อนมายังตัวเราไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมก็ตาม
อืม
แม้กระทั่งการที่อัลลอฮฺตะอาลา เล่าให้เราฟังถึงเรื่องราวในอดีตบะนีอิสราเอลนบีมูซา เหตุการณ์ของนบีต่างๆบอกถึงอะไรครับอัศฮาบุลกาฟี เหล่านี้เป็นอิบเราะห์เป็นมาอิซะห์
อืม
เหล่านี้เป็นข้อเตือนใจเป็นข้อคิดที่จะสะท้อนกลับมาสู่ใคร มาสู่เราในฐานะเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่จะได้เรียนรู้เก็บเกี่ยวสิ่งที่เป็นความรู้และเป็นอะไรครับเป็นข้อคิดที่เกิดขึ้นจาก ถ้อยดำรัสของอัลลอฮ์ตะอาลาทั้งสิ้นเลย
ครับ
ฉะนั้นถ้าอยากจะพัฒนาอีหม่านอย่าห่างกุรอานข้อที่หนึ่ง จงใกล้ชิดกุรอานทั้งอ่านทั้งใคร่ครวญ แล้วก็ศึกษาให้เกิดความเข้าใจ ข้อที่สองอันนี้ไปเร็วๆอัลอินายะบิลอะฮะดีษ
อืม
นอกจากกุรอานแล้วการให้ความสนใจต่อหะดีษของนบี เพิ่มอีมานฮะ ตอนนี้หะดีษแปลไทยก็มี
อืม
จริงไหม
ใช่
ส่วนใครที่ได้ภาษาอาหรับ อ่านภาษาอาหรับ หนังสือสุนันทั้งหลาย หะดีษต่างๆที่เรียนไม่ว่าจะเป็นริยาดุสซอลิฮีน นะครับ ลูลูอัลมารยานหรืออะไรก็จะเป็นที่ท่าน เขารู้จักเป็นตำราหะดีษ ไปศึกษาอ่าน ท่านบอกว่าอีกอันหนึ่งคือ อัคลากินนบี อัลอินายะบิลอะฮะดีษวะอัคลากินนบีอัคลากิสซอฮาบะวัลอัคยาร ไปดูจรรยามารยาทของนบี ไปดูจรรยามารยาทของซอฮาบะห์และคนดีๆทั้งหลาย
อืม
พอเวลาเราไปเรียนรู้ สังเกตไหมทำไมวัยรุ่น ชอบเลียนแบบดารา
อืม
เพราะเขาดูไง
จุดเด่น
เขาไปดูไง เขาไปดูว่าแต่งตัวยังไงกินยังไงบางคนกินอาหารญี่ปุ่นไม่เป็นหรอกไปดูดาราคนนี้มันกินอาหารญี่ปุ่นอยากกินบ้าง
อืม
บางทีอร่อยไหมไม่ได้อร่อยแต่ว่าชอบเพราะอะไรเพราะ รสนิยมเพราะว่า
ตาม
มันเป็นสมัยนิยม
อืม
แต่ถ้าชอบกินเองไม่ได้ว่าอะไร ผมกำลังบอกว่าการไปเรียนรู้จรรยามารยาทวิถีชีวิตของนบีซอฮาบะห์และคนดีๆมันจะเพิ่มอีหม่านให้กับเรา
อืม
เราไปดูสิแต่ละคนผมเป็นคนที่ชอบอ่านประวัติของบรรดาปวงปราชญ์กว่าคนคนหนึ่ง จะประสบความสำเร็จแล้วกลายเป็นอาเลม เป็นอัลลามะ เป็นหนึ่งในอุลามะ ไปดูเส้นทางของเขา เส้นทางของคนแต่ละคนนี่ไม่ได้มานอนหลับตื่นมาแล้วอเลม
อืม
ทุกคนขยันเพียรพยายาม ทุ่มเทเวลา ฉะนั้นถ้าเราจะพัฒนาอีหม่านเราก็ดูเขาเหล่านี้
ก็นั่น อืมก็มีบางคนโทรมาหาผม
ครับ
โทรหาอาจารย์มีไม่ติดเลยตอนเช้าบอกอ๋อไม่ต้องโทรฮะ ตอนเช้าเขาอยู่ในห้องหนังสือ
นั่นแหละบางทีบางช่วงที่ผมไม่ได้รับโทรศัพท์เลยบางทีต้องขอมาอัพด้วยว่าเพราะ
อืม
บางทีเราอาจจะต้องใช้สมาธิกับการอ่านการอะไร
ครับ
มันก็เลยอาจจะไม่ได้รับอันนี้ก็บอกกับท่านแต่ว่าอันนี้คือหนึ่งเพราะเวลาเราได้ศึกษาประวัติคนเหล่านี้มากๆอ่ะมันจะทำให้เราพัฒนา
อืม
ถ้าเราบอกเราถูกทดสอบเยอะแล้วนะไปดูนบี
โอ้
ไปดูนบีมูฮัมมัดไปดูนบีก่อนๆไปดูบรรดาซอฮาบะห์ไปดูเขาเหล่านั้นว่าสิ่งที่เขาเจอกับสิ่งที่เราเจอเนี่ยมันเทียบกันได้ไหม
อาจารย์พูดแบบนี้วันนั้นมีคนหนึ่งบอก ส่งข้อความมาอาจารย์ช่วงนี้รู้สึก อ่อนแอยังไงไม่รู้รู้สึกหมดผมเลยบอกว่ามีเวลาไหม
อ่า อืม
ไปอ่านสุเราะห์ยูซุฟ
ครับ
ภาษาไทยนะอ่านไปเรื่อยๆเลย แล้วเดี๋ยวคุณจะแบบคุณจะรู้เลยว่าคุณจะสบายจะโล่งๆไปดูแบบอัมบิยะที่เขาโดนถูกทดสอบขนาดไหนอ่ะ
ใช่
เรานี่เล็กไปเลย
เล็กเลย ผมบอกเลยว่าไปดูคนเหล่านี้ไม่แปลกที่เนี่ยเวลาปราชญ์ระดับนี้เขาพูดมาให้เรา
อืม
มันทำให้เราเห็นภาพว่าการพัฒนาอีหม่านเนี่ยมันจะต้องใกล้ชิดกับคนที่อีหม่านเขาแก่งกล้า ถ้าเราจะพัฒนาตัวเราเราไปดูสิคนที่อีหม่านเขาอยู่ในระดับที่เป็นอีหม่านที่สูงส่งเนี่ยชีวิตเขาเป็นยังไง เพราะการที่เราใกล้ชิด การที่เราเรียนรู้ศึกษามันจะกลับมาสู่ตัวเรา
อืม
มันจะกลับมาสู่ตัวเรา ประการต่อมาคือไอยูฮาซิบะนัฟซะ มันทบทวนตัวเอง อันนี้สำคัญนะ ถ้าอยากจะพัฒนาอีมานอย่าเที่ยวไปดูคนอื่น คำว่าดูคนอื่นคือไปจับผิดคนอื่นว่าเขาผิดยังไง ถ้าจะพัฒนาอีมานจับผิดตัวเอง ทบทวนตัวเราเอง
อืม
ถ้าจะดูจากคนอื่นต้องไปดู เรื่องอีมานของเขาว่าการที่เขาเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยเขาใช้วิธีการอย่างไร แล้วหันมาทบทวน
ครับ
เรามีจุดบกพร่องอะไร เราอ่อนแอเรื่องไหน เอาผมลองท่านลองตั้งคำถามกับตัวเองก็ได้วันหนึ่งท่านมีเวลาในการอ่านกุรอานหรือมีเวลาในการศึกษาสิ่งที่เป็นหลักการศาสนา กี่ชั่วโมงกี่นาทีของ24ชั่วโมงในหนึ่งวัน ลองถามสิ
อืม
ถ้าเราเอาสัดส่วนตรงนี้มาวัดเนี่ยไม่แปลกถ้าเราจะรู้สึกว่าอีหม่านเราอ่อน เราอยู่ต่อหน้าทีวีกับอยู่หน้ากุรอานอันไหนมากกว่ากัน
หน้าจอโทรศัพท์
หน้าจอโทรศัพท์หน้า
iPad
iPad
อืม
ซึ่งมันคือโลกอีกใบหนึ่งอะ ถ้าเราจะพัฒนาอีหม่านเราต้องหันกลับมาถามเราว่าเราใช้สิ่งที่เป็นเครื่องมือในการพัฒนาอีหม่านไหมแต่ถ้าเราอยู่เฉยๆเราบอกว่าทำไมมันอ่อนเราดูสาเหตุของมัน เพราะเหล่านี้มันมีเหตุปัจจัยทั้งสิ้น
อืม
งั้นการทบทวนตัวเองจึงเป็นสำคัญ เวตะซักกะ และให้ตระหนักว่าอัลเมาตยะตีบักตะ ความตายมันมาฉับพลัน ความตายมันมากระทันหัน
อืม
ความตายมันมาโดยไม่บอกกล่าวก่อน ถ้าเราตระหนักถึงสิ่งนี้ว่า ความตายมันมาโดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ยเราจะเตรียมพร้อมตลอด และการเตรียมพร้อมในการที่ จะต่ออะไรครับเตรียมพร้อมในการมาของความตายมันจะพัฒนาอีหม่านของเรา มันไม่ได้ทำให้เราสิ้นหวังนะ แต่มันจะทำให้เราแข็งแกร่งมันจะทำให้เราใกล้ชิดอัลลอฮ์มันจะทำให้เราทบทวนสิ่งที่เป็นหลักการของศาสนาเพราะเราไม่รู้ว่าวันที่ความตายมาสภาพเราจะเป็นยังไง
อืม
ฉะนั้นอันนี้คือหลักต่อมา ซอฮบะตุลอัคยาร์ หาเพื่อนดีๆ สำคัญนะ เขาบอกว่า
น้ำหอมอ่ะ
สังคมเนี่ยมันกำหนดความคิด นอกจากคนที่แกร่งจริงแหละที่เขาสามารถจะกำหนดความคิดให้กับสังคมได้
อืม
แต่ส่วนใหญ่แล้วสังคมจะเป็นตัวกำหนดความคิด แปลว่าคุณอยู่สังคมไหนอะ คุณอยู่ในสังคมนินทา
อืม
สังคมที่ทิ้งละหมาด สังคมที่ละเลยต่อคำสั่งของอัลลอฮ์
อืมมีแต่มุซีบัตเลย
ชีวิตคุณก็จะซึมซับสิ่งนั้นเพราะมันเป็นอิทธิพลนะ แต่ถ้าคุณอยู่ในสังคมที่เตือนกันในเรื่องความดีห้ามปรามความชั่วสังคมที่ คุยกันในเรื่องกุรอานเรื่องหะดีษสังคมที่ถามกันในเรื่องของศาสนา มันก็จะสังคมนั้นก็จะกำหนด วิถีชีวิตของคุณ
อืม
มันก็ทำให้คุณใกล้ชิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาบอกว่าเราอยู่กับใครก็ตามแต่ถ้าอยู่แล้วคนคนนั้นเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้อีหม่านอ่อนออกห่างซะ แต่ถ้าเขาทำให้เราพัฒนาอีหม่านได้อันนั้นร่วมนั่นแปลว่าเป็นอัลอาคยาตเป็นหนึ่งในคนดีที่เราควรจะอยู่ด้วย
อืม
ถ้าเกิดไปอยู่แล้วรู้สึกว่ามันดิ่งลงดิ่งลงอันนี้ต้องพิจารณาตัวเองละ
ครับ
ว่าแสดงว่าเราอยู่ไม่ถูกที่ละ
อืม
ต่อมา สุดท้าย ฮุดูรฮะลากอติลอิลม์ พยายามไปหาแหล่งเรียน อะไรตรงไหนที่เป็นแหล่งความรู้ก็ไปเรียน
อืม
ไปศึกษา แล้วเรียนจริงๆนะ
ครับ
คือบางคนไปเหมือนกันไปเพราะ สังคม ให้เห็นว่าไปแต่เรียนไหมไม่ได้เรียนนะ อันนี้มีเยอะ ทีนี้ก็อยากจะให้ไหนๆไปแล้วก็ไปเก็บเกี่ยว ตอนนี้เนี่ย ฮาลากอตุลอิลม์วงที่พูดเรื่องความรู้เนี่ยวันนี้มันเข้ามาที่บ้านท่านละ
อืม
เปิดมาก็เจอ
ใช่
ปัญหาว่าท่านเลือกจะเปิดหรือเปล่า เลือกที่จะเปิด ฮาลากอตุลอิลม์หรือเปล่า
รู้จัก Netflix เปล่า
ใครนะ
นั่น <laughs> อาจารย์มีไม่รู้จัก Netflix
ไม่
คนก็
อ๋อโปรแกรมอะไรที่อยู่ในนั้นน่ะนะ
ใช่มันจะดูว่าดูทีวีมันก็จะมีแบบเข้าไปก็จะเป็นอีกโลกเลยอาจารย์ดูหนังได้แบบเป็นวันๆอ่ะ
ใช่ ก็นี่แหละผมบอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องหันมาทบทวนและนี่คือดูเหมือนง่ายนะ
อืม
เชฟบินบาสบอกเนี่ยอันนี้คือ5ข้อผมตัดมาจริงมีของเชฟดุรซักละเอียดกว่านี้แต่ว่าผมว่าอันนี้5ข้อเป็นสาระใหญ่ละ ถ้าท่านทำอย่างนี้ได้ ทำตาม 1-5 ของเชฟบินบาสบอกได้ผมเชื่อเลยว่าอินชาอัลลอฮ์
อืม
มันจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะตักวียะตุลอีมานทำให้อีมานท่านแข็งแกร่ง
ครับ
นะ